ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนาและภูเขา มีบ้านหลังน้อยหลังหนึ่ง ซ่อนตัวอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ บ้านหลังนี้เป็นที่รู้จักของชาวบ้านทั่วหมู่บ้าน เพราะเป็นบ้านของแม่บุญมี คุณแม่ที่มีลูกเยอะที่สุดในหมู่บ้านถึง7 คน แม่บุญมีเป็นคนที่ใจดี และมีรอยยิ้มอบอุ่นเสมอ เธอมีผมดำยาว และดวงตาที่เปล่งประกายเหมือนดวงดาวในคืนเดือนเต็ม ทุกเช้า เธอมักตื่นเช้าเป็นคนแรกในบ้าน เพื่อเตรียมอาหารให้ลูกๆได้กินอย่างอิ่มท้อง ก่อนที่ลูกๆจะวิ่งเล่นหรือไปโรงเรียน แม้ว่าแม่จะมีลูกหลายคน แต่เธอก็ไม่เคยเหนื่อยหรือท้อใจ เธอมองว่าการมีลูกมากเป็นของขวัญที่วิเศษที่สุด เพราะทุกเสียงหัวเราะและรอยยิ้มของลูกๆ คือความสุขที่แท้จริงในชีวิตของเธอ ชาวบ้านบางคนเคยมาหาแม่บุญมีด้วยความสงสัย และพูดคุยกันว่า แม่บุญมีจะดูแลลูกทั้งหมดได้อย่างไร ลูกเยอะขนาดนี้คงจะวุ่นวายและลำบากมากแน่ๆ แต่แม่บุญมีตอบกลับด้วยเสียงนุ่มนวลว่า ทุกคนในครอบครัวคือกำลังใจ ถ้าเรารักและช่วยเหลือกัน ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ง่ายดายค่ะ เด็กๆทั้ง7คนของแม่บุญมี มีนิสัยที่แตกต่างกันไป บางคนซนและชอบปีนต้นไม้ บางคนชอบวาดรูป และบางคนชอบร้องเพลง แม่บุญมีจะคอยสังเกตและส่งเสริมให้ลูกๆทำสิ่งที่ชอบและถนัด เพื่อให้พวกเขาได้เติบโตเป็นคนมีความสุขและมีความสามารถ ในวันนั้น แม่บุญมีตัดสินใจว่าจะชวนลูกๆและชาวบ้าน มาฟังเรื่องราวของครอบครัวลูกดก เพื่อให้ทุกคนรู้ว่า ความรักและความอบอุ่นในครอบครัว คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าจะมีสมาชิกกี่คนก็ตาม แล้วเรื่องราวของแม่บุญมีและลูกๆ7คนนั้น จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ต้องติดตามกันในตอนต่อไปค่ะ
เช้าวันหนึ่งที่บ้านของแม่บุญมี เริ่มต้นขึ้นด้วยเสียงจอแจและความวุ่นวายที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา เด็กๆทั้ง7คนต่างตื่นกันแต่เช้ามืด บางคนตื่นขึ้นมาแล้ว วิ่งไปหยิบของเล่น บางคนปีนป่ายบนเตียงแล้วหัวเราะคิกคัก บางคนยังนอนขดตัวอยู่บนหมอน แต่ไม่ว่ายังไง บ้านหลังนี้ก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และเสียงเรียกชื่อกันตลอดเวลา แม่บุญมีลุกจากที่นอนอย่างอ่อนโยน แม้เมื่อคืนจะนอนดึก เพราะต้องดูแลลูกคนเล็กที่ไม่สบาย แม่เดินเข้าไปในครัวเล็กๆที่ตั้งอยู่มุมบ้าน เริ่มก่อไฟจุดเตา เพื่อเตรียมต้มข้าวต้ม และต้มไข่ให้ลูกๆกินเป็นอาหารเช้า ลูกๆ วันนี้ใครจะกินอะไรบ้างคะ แม่บุญมีถามเสียงนุ่ม พร้อมกับยิ้มให้ลูกๆ ที่เริ่มทยอยลงมาจากห้องนอน ลูกคนโตชื่อน้องต้นกล้า รีบตอบว่า หนูขอข้าวต้มกับไข่ลวกนะคะแม่ ส่วนน้องฟ้าใสที่ชอบกินขนมปังบอกว่า หนูอยากกินขนมปังปิ้งกับนมอุ่นค่ะ ลูกๆอีกหลายคนต่างก็มีความต้องการอาหารที่แตกต่างกันไป แม่บุญมีฟังอย่างตั้งใจ แล้วค่อยๆเตรียมอาหารให้ครบทุกคน แม้จะเหนื่อยแค่ไหน แต่แม่ก็ไม่มีวันบ่น เพราะแม่เชื่อว่า อาหารเช้าเป็นมื้อสำคัญที่ช่วยให้ลูกๆแข็งแรง และมีพลังสำหรับวันใหม่ หลังจากจัดเตรียมอาหารเสร็จ แม่บุญมีก็เช็ดหน้าลูกๆ ซักผ้าตัวเล็กๆให้เรียบร้อย แล้วคอยเตือนให้พวกเขาเก็บของไปโรงเรียนให้ครบ อย่าลืมเอากระเป๋าไปนะลูก แม่ไม่อยากให้ลืมหนังสือหรือของใช้ แม่บอกอย่างใจเย็น เด็กๆต่างก็รีบหยิบของใส่กระเป๋า บางวิ่งไปหยิบรองเท้า บางรอให้แม่ช่วยผูกเชือกรองเท้าให้เรียบร้อย แม้จะมีเสียงร้องกวนใจเป็นระยะระยะ เช่น แม่ น้องขโมยของเล่นหนู หรือ พี่ต้นกล้าทำของหนูหาย แม่บุญมีก็รับมือด้วยความใจเย็น และคอยพูดปลอบใจลูกๆทุกคน เมื่อเด็กๆพร้อมที่จะออกไปโรงเรียน แม่บุญมีก็ยืนมองลูกๆเดินออกจากบ้านไปทีละคน ทีละคน ใบหน้าของแม่เปื้อนยิ้มอย่างภูมิใจ และความรักล้นใจ แม่รักลูกทุกคนมากนะ แม่พูดเบาๆกับตัวเอง ก่อนจะหันกลับมาเก็บบ้านอย่างตั้งใจ เพื่อเตรียมงานอื่นๆในวันนั้น แม้เช้าวันนี้จะวุ่นวายและเหน็ดเหนื่อย แต่แม่บุญมีก็ไม่เคยรู้สึกเหงาหรือท้อใจ เพราะทุกๆวันในบ้านหลังนี้เต็มไปด้วยความรัก ความผูกพัน และเสียงหัวเราะของลูกๆที่เป็นแรงใจของแม่เสมอ
หลังจากที่เด็กๆออกไปโรงเรียนแล้ว บ้านของแม่บุญมีก็ไม่เงียบเหงาเหมือนบ้านทั่วไป เพราะลูกๆแต่ละคนได้เรียนรู้ และได้รับหน้าที่ช่วยงานบ้านตั้งแต่ยังเด็ก แม่บุญมีเชื่อว่าการให้ลูกๆได้ช่วยงานบ้านตั้งแต่ยังเล็ก จะช่วยให้พวกเขารู้จักความรับผิดชอบ และเข้าใจคุณค่าของการทำงานร่วมกันในครอบครัว น้องต้นกล้า วันนี้ช่วยแม่กวาดบ้านนะลูก แม่บุญมียิ้มและบอก ต้นกล้าเด็กหนุ่มวัย10 ขวบ รีบรับคำอย่างเต็มใจ พร้อมกับหยิบไม้กวาดมา แล้วเริ่มกวาดเศษใบไม้และฝุ่นที่ตกอยู่บนพื้นบ้าน น้องฟ้าใส ช่วยแม่ล้างจานหน่อยนะ แม่พูดกับลูกสาววัย8 ขวบ ที่มีผมยาวและตาใสเหมือนท้องฟ้า
ฟ้าใสหยิบฟองน้ำกับน้ำสบู่ แล้วตั้งใจล้างจานอย่างขมักเขม้น แม้ว่าบางครั้งจานจะลื่นหรือฟองน้ำหลุดมือบ้าง แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ ส่วนน้องแก้ว ลูกสาวคนเล็กที่อายุเพียง5 ขวบ ก็กำลังช่วยแม่เก็บผ้าสีสดใสที่ซักเสร็จแล้วจากราวตากผ้า แม่ แก้วจะช่วยแม่ตากผ้านะคะ แก้วพูดเสียงใส แม่บุญมียิ้มอย่างภูมิใจ เก่งมากลูก แม่ดีใจที่ลูกช่วยแม่ ในขณะที่ลูกๆกำลังช่วยงานบ้าน แม่บุญมีก็คอยสอนให้พวกเขารู้จักแบ่งหน้าที่กัน และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถ้าใครไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี แม่ก็จะบอกให้ทำตามความสามารถของแต่ละคน นอกจากงานบ้านทั่วไปแล้ว แม่ยังสอนลูกๆให้ดูแลสวนเล็กๆข้างบ้าน ต้นกล้า ลูกช่วยดูแลผักในสวนด้วยนะ เพื่อต้องการน้ำและความรักจากเราเหมือนกัน แม่บอก เด็กๆต่างก็รับหน้าที่ดูแลต้นไม้ ดิน และรดน้ำอย่างตั้งใจ เห็นผักเติบโตเขียวชอุ่ม ก็รู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่ได้ทำ แม้ในบางครั้งลูกๆจะเหนื่อยหรืออยากเล่นมากกว่า แต่เมื่อแม่บุญมีอธิบายว่า การช่วยงานบ้านทำให้ครอบครัวแข็งแรง และทุกคนมีเวลามาเล่นและพักผ่อนด้วยกันได้มากขึ้น ทุกคนก็เข้าใจและเต็มใจทำหน้าที่ของตนเอง วันหนึ่ง ลูกชายคนเล็กถามแม่ว่า แม่คะ ทำไมเราต้องช่วยกันทำงานบ้านด้วยคะ แม่บุญมีกอดลูกไว้แน่น ๆ แล้วตอบว่า เพราะครอบครัวเราเป็นทีม ทุกคนช่วยกัน ทุกคนก็มีความสุข และบ้านเราก็จะอบอุ่นเสมอค่ะ เสียงหัวเราะและความรักในบ้านหลังเล็กๆ นั้น ยังคงอบเอาอยู่ในอากาศ แม้จะเป็นเพียงงานเล็กๆ แต่ทุกคนก็ช่วยกันทำอย่างเต็มใจ เพราะพวกเขารู้ดีว่า นี่คือกุญแจสำคัญ ที่ทำให้ครอบครัวของแม่บุญมีอบอุ่นและสมบูรณ์
วันหยุดสุดสัปดาห์มาถึงแล้ว บ้านของแม่บุญมีก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและเสียงหัวเราะ แม่บุญมีได้วางแผนพาลูกๆทั้ง7คนไปปิกนิกที่ทุ่งดอกไม้ใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน แต่ละคนตื่นเต้นและเตรียมของที่ชอบมาอย่างตั้งใจ ไม่ว่าจะเป็นขนม ผลไม้ ของเล่น และผ้าห่มผืนใหญ่สำหรับนั่งพักผ่อนใต้ต้นไม้ เมื่อมาถึงทุ่งดอกไม้ ทุกคนวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน มีเด็กๆบางคนปีนต้นไม้ บางคนวิ่งไล่จับผีเสื้อสีสวย และบางคนก็นั่งวาดภาพดอกไม้บนกระดาษ แม่บุญมีนั่งดูลูกๆด้วยสายตาอบอุ่น พร้อมกับปิ่นโตที่เตรียมอาหารไว้ล่วงหน้า
มาทานข้าวกันเถอะลูกๆ วันนี้แม่ทำข้าวหอมมะลิ ไก่ย่าง และผลไม้สดๆนะคะ แม่บุญมีเรียกลูกๆมารวมตัวกัน พวกเด็กๆรีบมานั่งล้อมวงกินข้าวด้วยกัน เสียงหัวเราะและบทสนทนาเต็มไปด้วยความสุข หลังจากกินข้าวเสร็จ แม่บุญมีก็เริ่มเล่านิทานให้ลูกๆฟังใต้ร่มไม้ใหญ่ ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกมีสัตว์ป่าหลากหลายชนิดที่อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข แต่แล้ววันหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้พวกเขาต้องร่วมมือกันแก้ปัญหา เป็นต้น แม่บุญมีเล่าด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลและดึงดูดใจ เด็กๆฟังนิทานอย่างตั้งใจ บางคนถึงกับตาค้าง เพราะเรื่องราวสนุกและน่าติดตาม หลังนิทานจบ ทุกคนก็ช่วยกันเก็บขยะและจัดเก็บของเล่นให้เป็นระเบียบ แม่สอนให้ลูกๆรักธรรมชาติ และรู้จักดูแลสิ่งแวดล้อมค่ะ แม่บุญมีบอก ก่อนกลับบ้านเด็กๆต่างบอกแม่ว่า หนูอยากมาอีกนะคะ สนุกมากเลย แม่บุญมียิ้มกว้าง แม่ก็ชอบมาอยู่กับลูกๆแบบนี้ มันทำให้หัวใจแม่เต็มไปด้วยความสุขค่ะ ในวันหยุดพิเศษนี้ ไม่ใช่แค่เด็กๆที่มีความสุข แต่แม่บุญมีก็รู้สึกว่า ความรักในครอบครัวเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และเติมเต็มหัวใจของเธออย่างแท้จริง แม้ชีวิตของแม่บุญมีและลูกๆ จะเต็มไปด้วยความสุขและเสียงหัวเราะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า บางครั้งครอบครัวใหญ่ก็ต้องเจอกับเรื่องท้าทายที่ไม่ง่ายเหมือนกัน วันหนึ่ง ขณะที่เด็กๆกำลังเล่นกันในบ้าน เสียงทะเลาะกันก็ดังขึ้นมาอย่างไม่คาดคิด น้องต้นกล้า อย่ามาแย่งของเล่นหนูนะ เสียงร้องจากน้องฟ้าใสดังขึ้น แต่หนูเห็นก่อนนะ ต้นกล้าตอบกลับด้วยน้ำเสียงดุดุ เสียงโวยวายและการผลักดันกันทำให้แม่บุญมีรีบเข้ามาห้ามทันที หยุดเดี๋ยวนี้นะลูกๆ เราต้องพูดคุยกันดีๆ อย่าทะเลาะกันแบบนี้ แม่พูดเสียงเข้มแต่ใจดี แม่บุญมีกล่าวต่อว่า การทะเลาะกันไม่ทำให้ใครชนะหรอกค่ะ แต่ถ้าเรารู้จักพูดคุยและเข้าใจกัน เราจะผ่านปัญหาไปได้อย่างง่ายดาย เด็กๆฟังแม่แล้วค่อยๆ หยุดทะเลาะกัน และเริ่มนั่งลงพูดคุยกันด้วยความสงบ แม่บุญมีสอนให้ลูกๆเข้าใจถึงคำว่า การแบ่งปันและการให้อภัย ที่ว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในครอบครัว ลูกๆรู้ไหมคะว่าการแบ่งปันของเล่น หรือสิ่งที่เรามีให้กันนั้นทำให้ความรักในครอบครัวแข็งแรงขึ้นมาก แม่อธิบายอย่างใจเย็น บางครั้งลูกๆก็มีความขัดแย้งกันเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เช่น ใครจะได้นั่งหน้ารถ หรือใครจะได้กินของหวานก่อน แต่แม่บุญมีจะใช้ความรักและความอดทน ค่อยๆ สอนและปรับทุกอย่างให้ลงตัว นอกจากนี้แม่ยังสอนให้ลูกๆ ช่วยกันรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่โทษกันและกัน ถ้าลูกๆทำผิด อย่ากลัวที่จะยอมรับนะคะ เพราะนั่นแหละคือวิธีที่ทำให้เราเติบโตขึ้น และเข้าใจกันมากขึ้น แม่พูดด้วยเสียงอบอุ่น แม้จะมีวันที่เหนื่อยและท้าทาย แต่แม่บุญมีก็ไม่เคยยอมแพ้ เธอเชื่อว่าครอบครัวที่รักและเข้าใจกัน จะสามารถผ่านทุกปัญหาไปได้ด้วยกัน และที่สำคัญที่สุดคือ ทุกครั้งที่ผ่านเรื่องราวเหล่านั้น ลูกๆจะเรียนรู้ว่า ความรักและความอดทน คือสิ่งที่ทำให้ครอบครัวแข็งแรง และอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข
กลางคืนที่บ้านแม่บุญมีเงียบสงบลง ทุกคนในบ้านนอนหลับฝันหวาน แต่แม่บุญมียังคงนั่งอยู่ที่มุมบ้านด้วยความคิดลึกซึ้ง แม่มองออกไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวระยิบระยับ ความฝันในใจของแม่ก็เริ่มก่อตัวขึ้น แม่บุญมีมีความฝันที่ยิ่งใหญ่สำหรับลูกๆทุกคนของเธอ ไม่ใช่แค่เพียงให้พวกเขามีชีวิตที่ดีเท่านั้น แต่ยังอยากเห็นลูกๆเติบโตเป็นคนดี มีความสุข และเป็นประโยชน์ต่อสังคม แม่อยากให้ลูกทุกคนมีโอกาสเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้ทำในสิ่งที่ชอบ และกล้าที่จะฝันไกล แม่คิดในใจ ในตอนเช้าแม่เริ่มพูดคุยกับลูกๆถึงความฝันและเป้าหมายในชีวิต ลูกๆ คะ แม่อยากให้ทุกคนมีความฝัน และตั้งใจทำให้มันเป็นจริงนะคะ แม่พูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น น้องต้นกล้าตอบว่า ผมอยากเป็นนักกีฬาแม่ครับ จะได้มีสุขภาพแข็งแรงและทำให้แม่ภูมิใจ ฟ้าใสบอกว่า หนูอยากเป็นนักวาดภาพค่ะแม่ หนูชอบวาดรูปมาก น้องแก้วเล็กๆบอกว่า แก้วอยากเป็นคุณครูค่ะแม่ อยากสอนเด็กๆให้เก่งๆเหมือนแม่สอนเรา แม่บุญมียิ้มอย่างภูมิใจในความฝันของลูกๆทุกคน และให้คำแนะนำด้วยความรัก แม่จะคอยสนับสนุนและช่วยลูกๆทุกคนเต็มที่นะคะ แม่เชื่อว่าถ้าลูกตั้งใจและพยายาม ไม่มีอะไรที่ลูกทำไม่ได้ค่ะ แม่ยังสอนลูกๆให้รู้จักความพยายาม ความอดทน และการไม่ยอมแพ้เมื่อเจออุปสรรค ในชีวิตนี้อาจจะมีวันที่เหนื่อยและท้อใจ แต่มันไม่ใช่เหตุผลที่เราจะหยุดฝัน หรือเลือกทำสิ่งที่เรารักค่ะ แม่พูดอย่างมั่นใจ ลูกๆฟังแม่อย่างตั้งใจ และรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้น แม่บุญมียังบอกลูกๆอีกว่า ความสำเร็จไม่ได้วัดจากเงินทองหรือชื่อเสียง แต่สำคัญที่สุดคือ ความสุขใจและการได้ทำในสิ่งที่รักค่ะ ก่อนเข้านอน แม่กอดลูกๆทุกคนแน่นๆ แล้วพูดว่า แม่รักลูกทุกคน ไม่ว่าจะมีลูกกี่คน แต่ความรักของแม่ไม่มีวันหมดค่ะ เสียงหัวเราะและความอบอุ่นในบ้านหลังนี้ ยังคงเป็นแรงผลักดันให้แม่บุญมีสู้ต่อไป เพื่อสร้างอนาคตที่สดใสให้กับลูกๆของเธอ
เวลาผ่านไป เด็กๆทั้ง7คนของแม่บุญมา ค่อยๆเติบโตขึ้น ทุกคนเริ่มช่วยแม่ดูแลน้องๆ และช่วยแบ่งเบาภาระงานในบ้านอย่างเต็มใจ บ้านหลังเล็กๆ ที่เคยวุ่นวายด้วยเสียงร้องและเสียงหัวเราะในแต่ละวัน ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความสงบสุข และความรักที่อบอุ่นมากขึ้นกว่าเดิม น้องต้นกล้ากลายเป็นเด็กหนุ่มที่มีความรับผิดชอบ เขาช่วยแม่กวาดบ้าน ซ่อมแซมของที่เสีย และเป็นพี่ชายที่คอยดูแลน้องๆด้วยความใจดี น้องฟ้าใสยังคงรักการวาดภาพ และเริ่มนำผลงานของเธอไปแสดงในโรงเรียน ได้รับคำชมมากมาย น้องแก้วที่เคยอยากเป็นคุณครู ก็เริ่มช่วยแม่สอนน้องๆ และเล่าเรื่องนิทานให้ฟังทำให้ทุกคนรู้สึกอบอุ่นและมีความสุข แม่บุญมีนั่งมองลูกๆด้วยความภาคภูมิใจ น้ำตาแห่งความสุขคลอเบ้าตาเธอ ครอบครัวเราคือของขวัญที่ดีที่สุด แม่พูดเบาๆกับตัวเอง แม่บุญมีรู้ดีว่า การเลี้ยงลูกหลายคนไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ด้วยความรัก ความเข้าใจและความอดทน ทุกอย่างก็เป็นไปได้ เธอสอนลูกๆให้รู้จักช่วยเหลือกัน แบ่งปันสิ่งที่มี และอยู่ด้วยกันอย่างสามัคคี วันหนึ่ง แม่บุญมีและลูกๆ รวมตัวกันที่ลานบ้าน พูดคุยหัวเราะ และวางแผนทำกิจกรรมร่วมกันในวันข้างหน้า เราจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไปนะลูกๆ แม่กล่าว ลูกๆทุกคนยิ้ม และตอบกลับพร้อมกันว่า ใช่ค่ะ ครับ แม่ เสียงหัวเราะ เสียงพูดคุย และความรักในครอบครัวนี้ จะยังคงอยู่ตลอดไป เหมือนดาวบนท้องฟ้าที่ไม่เคยดับ บ้านของแม่บุญมี ไม่ได้เป็นแค่บ้านหลังหนึ่ง แต่เป็นบ้านที่เต็มไปด้วยความรัก ความหวัง และความสุขของครอบครัวใหญ่ที่สมบูรณ์แบบ